ดูอีกหนึ่งพื้นที่ครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็กำแพงเพชรเนี่ยเขาจัดพิธีส่งมอบบ้านตามโครงการก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านเฉลิมพระเกียรติครับ ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หมู่ที่ สิบเจ็ด อำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์นะครับนายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็เป็นประธานส่งมอบบ้านตามโครงการก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับให้กับเด็กหญิงณัฐฐาปุราตโนอายุ สิบสาม ปีซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดนะครับแล้วก็ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ดำเนินการครับซ่อมแซมบ้านเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบความเดือดร้อนทุกข์ยากผู้ด้อยโอกาสให้มีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมมั่นคงแข็งแรงและก็ปลอดภัยครับ
เช่นเดียวกับพันเอกเสมอแจ่มใสรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกำแพงเพชรฝ่ายทหารมอบบ้านให้กับนางสุพรรณต้านพาณิชย์ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสามสองทับหนึ่ง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสักงาม อำเภอคลองลาน โดยกอรมนจังหวัดกำแพงเพชรบูรณาการร่วมกับพม.กำแพงเพชร กรมทหารพรานที่ สามสิบห้า อบต.สักงาม และประชาชนจิตอาสาดำเนินการสร้างบ้านพักอาศัยทดแทนหลังเดิมที่มีสภาพที่ทรุดโทรมครับ